บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านางกมลพัฒน์มาลัยขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. <coughs> Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā <coughs> saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. <coughs> Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจาตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเข สัพเพวภูตาสุมนาภวันตุอโถปิสกัจจสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธรรมนุสิยาปชายะทิวาจรัตโตจหารันติเยภริงตัสมาหิเนรคถาอัปมัตตา ยังกินจีวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนโมสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิ อิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโถปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกันจะมาหูสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขัตตสาสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิ อิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาธรรมเหนะนิกามิโนโคตะมัสสาสนามเหเตปฏิปตาอมตังวิไคหารัตถามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปีสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินทขีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอสัมปกัมปิโย ตถูปมังสัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตโหนติภุสัมปมัตตา นเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปีสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวัสสะทัสนะสัมปทายะตยสุธัมมาชหิตาภวันติสกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตันจะ ศีลัพพตังวาปิยทัตถิกินจิจตุหปาเยหิจวิปมุตโต ชะจาพิฐานานิอทัพโพกาตุงอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกิจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอทัพโพโสตัสสะปฏิจฉ ทายะ อทัพพตาทิฏฐปทัสสาวุตตาอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนะปคุมเพยถาพุสิตะเคคิมหานามาเสปทมัสมิงคิมเหตถูปมังธัมมวรังอเทสยินิพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวัสมิงเตขีนาพีชาอวิรุณิฉันทานิพันติทีรา ยถายัมปทีโปอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสปูจิตังพุทธังนัมสสามาสุวัติโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสปูจิตังธัมมังนัมสสามาสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสปูจิตังสังฆังนัมสสามาสุวัติโหตุ สัพพโลคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังอุตตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏตันติอายุวโนสุขังพระรัง เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาขยายังวิหรติขยาสีเสสัตทิงภิกขุสหัสเสนะตัตตะละโขภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเวอทิตังกินจาภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตตังเกนะอทิตตังอาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตตันติวทามิโสตังอาทิตังสาธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตตังเกนะอทิตตังอาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตตันติวทามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานวิญญาณังอาทิตัง คานะสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตตังเกนะอทิตตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาสาเสหิอทิตตันติวทามิชิวหาอาทิตารสาอาทิตา ชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวา ทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตตังเกนะอทิตตัง อาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตตันติวทามิกายโยอาทิโตโผฏฐัพพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตตัง เกนะอทิตตังอาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตตันติวทามิ มโนอาทิโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตตังเกนะอทิตตังอาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตตันติวทามิ เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาณเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติโสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาณเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานวิญญาณเนปินิพพินทติคานสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังคานสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายปินิพพินทติระเสสุปินิพพินทติ ชิวหาวิญญาณเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติโผฏฐัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาณเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติยะธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาณเนปินิพพินทติ มโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปชานาตีติอิธมโวจาภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปนาเวยากรณสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุจจิงสูติ เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาภาราณสียังวิหรติอิสิปตเนมิกทาเยตัตตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสีรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสนยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทจรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยสมาจโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจลปติรูเปเอวังเม รูปังโหตุเอวังเมรูปังมา อโหสีติเวทนานัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสนยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพตจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยัสมาจะโคภิกขเวเวทนานัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจลปติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญานัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเว อัตตาอภวิสนยิทังสัญญาอาพาทายะ สังวัตเตยะละเพตจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยัสมาจะโคภิกขเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจลปติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขารานัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิ สุอภวิสังสุนยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงละเพทจะสังขาเรสุเอวังเมสังขารา โหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยัสมาจะโคภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจลปติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสนยิทังวิญญาณังอาพาทายะ สังวัตเตยะละเพตจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสุติยสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจลปติวิญญาเนเอวังเม วิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติตังกิงมัญญถาภิกขเวรูปังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวเวทนานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเว สัญญานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสังขารานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังทุกขังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตถพังยากาจีเวทนาตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตถพังยากาจีสัญญาตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตถพังเยเกจีสังขาราตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาเยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตถพังยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพินทติเวทนายปิ นิพพินทติสัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปชานาตีติอิธมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขูนังอนุปทายะอาสเวหิตานิวิมุจจิงสูติ